คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำขอคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามและศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสุชาดาอุตริให้คุณปราณีสงเคราะห์ธรรมให้คุณศักดาเผือดงามให้คุณบางอ่อนเต็มชื่นทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณอารีสาธารานนท์รับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณอารีสาธารานนท์กันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
อาตาปี สัมปชาโนสติมาเป็นผู้ทำครับไม่ใช่เราครับ เพียรรู้ว่ามันเป็นรูปนั่ง มีความรู้สึกว่าเป็นรูปนั่ง ระลึกอยู่ที่รูปนั่งนั่นคือสติครับ เพียรรู้อยู่กับรูปนั่งนั่นคือความเพียรอันนี้คืออาตาปีครับ รู้สึกว่าเป็นรูปนั่งรู้พร้อมเลยว่าเป็นรูปนั่งนะฮะอันนั้นคือสัมปชัญญะนะฮะ สติระลึกอยู่ที่รูปนั่งรู้สึกว่าเป็นรูปนั่ง นั่นคือสติครับ เราจะใช้คำว่าเพียรรู้ก็ไม่ได้ครับ ภาษาบาลีใช้คำว่าอาตาปีไม่ใช้คำว่าวิริยะนะฮะ ฉะนั้นวิริยะกับความเพียรเอาเข้าไปวิริยะกับอาตาปีถามว่าเหมือนกันไหม นี่ครับ วิริยะกับอาตาปีเป็นไวยพจน์ก็อะไรเป็นชื่อเดียวกัน แต่วิริยะแปลว่าเพียร อาตาปีก็แปลว่าเพียร แต่วิริยะเพียรอะไรก็ได้เพียรในกุศลก็ได้เพียรในอกุศลก็ได้วิริยะนะแต่ถ้าอาตาปีแล้วก็เพียรอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันครับ เพียรอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันจึงจะเรียกว่าอาตาปี นี่ยังไปไม่ถึงไหนนะจักรวรรดิสูตรนะ อ้าวยังติดอยู่กับที่เกาะกำบังใช่ไหม ถ้าเราไม่รู้จักที่เกาะกำบังไปไหนไม่ได้นะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ ถ้าไม่รู้จักที่เกาะกำบังนะ มันมีนกอยู่ตัวหนึ่งนี่พระเจ้าเล่าให้ฟัง ชื่อว่านกขี้ไถ นกขี้ไถเนี่ยก็คืออาศัยหลบอยู่ในซอกขี้ไถ พระเจ้าจึงเรียกว่านกขี้ไถ เออ นกขี้ไถเนี่ยอาศัยอยู่ในซอกขี้ไถ พ่อแม่ ตายไปแล้วก็อาศัยซอกขี้ไถนี่แหละ ตอนนี้นกขี้ไถ ลืมคำสั่งของพ่อแม่ เดินไปนอกเขตขี้ไถ ไปนอกบริเวณที่มีขี้ไถ มีเหยี่ยวเขาตัวหนึ่ง เหยี่ยวนกเขาอะ มันบินมา จึ๊บ จับนกขี้ไถ นกขี้ไถนึกได้เลย ว่าเราไม่เชื่อพ่อเชื่อแม่ เราออกมานอกเขตของพ่อของแม่เราจึงถูกเหยี่ยวจับได้ นี่ถ้าเราเชื่อพ่อเชื่อแม่เราคงไม่ถูกเหยี่ยวจับ เหยี่ยวมันถามเลย นะฮะเอ็งอาศัยอยู่ที่ไหน เหยี่ยวก็บอกอ้านกขี้ไถก็บอกอาศัยอยู่ที่ขี้ไถ เอ็งจะอาศัยอยู่ที่ไหนก็ได้ข้าก็จับเอ็งมาได้ทั้งนั้นแหละ เสร็จสับแล้วด้วยความยิง ปล่อยนกขี้ไถไป นะฮะนกขี้ไถก็ปีนปรื๊บไปเกาะที่หัวขี้ไถของที่ที่ตนเองเคยพักอยู่ เอ็งมาสิเอ็งมาจับข้าสิ นี่แดนของข้าเอ็งจับข้าไม่ได้หรอกนี่เห็นไหม เหยี่ยว ข้าจะต้องจับเอ็งให้ได้ ด้วยความประมาทครับ ทิ้งตัวปรื๊ดลงมานะฮะนกขี้ไถหลบปุ๊บอยู่ใต้ขี้ไถ ลงมาด้วยความเร็วนี่ครับ ชนขี้ไถตายคาที่ เห็นไหมครับ นกขี้ไถรอดตายเพราะอยู่ในถิ่นของตน นกขี้ไถออกไปข้างนอกได้เพราะไม่เชื่อพ่อเชื่อแม่ ขนองไปในถิ่นที่ไม่ใช่ถิ่นของตน เห็นไหมครับ พระพุทธเจ้าจึงสอน ภิกขุทั้งหลายมีตนเป็นที่เกาะกำบัง เหมือนนกขี้ไถมีขี้ไถเป็นที่เกาะกำบัง ถ้าไม่ทิ้งขี้ไถซะยังมีเกาะกำบังได้ตลอดไปเหยี่ยวก็จับไม่ได้ แต่เพราะทิ้งขี้ไถขนองออกไปเที่ยวจึงถูกเหยี่ยวจับได้ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นแหละ ถ้ามีธัมมะเป็นที่เกาะมีธัมมะเป็นที่พึ่ง ก็ไม่มีใครจับได้ ถ้าหากมีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเหมือนนกขี้ไถก็ถูกจับได้เช่นเดียวกัน อยากจะอธิบายให้ฟังตรงนี้รีบเล่าให้ฟังซะก่อน นั่งฟังเงียบกริบเลยเห็นไหม <laughs> เอ้า เรื่องนี้ นกขี้ไถก็ยังมีขี้ไถเป็นเกาะกำบังใช่ไหมคะ นาจึงรอดจากเหยี่ยวได้ ถูกเหยี่ยวจับได้เพราะทิ้งที่เกาะที่กำบัง จึงถูกเหยี่ยวจับได้ ภิกขุทั้งหลาย นะไม่มีธัมมะเป็นที่เกาะ ไม่มีธัมมะเป็นที่กำบังยึดเหนี่ยว ขนองไป ก็ถูกใครจับได้ครับ นะ จับได้แค่เหยี่ยวเท่านั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าใช้คำว่าปรปักษ์ นะปรปักษ์ของภิกขุก็คือ ปรปักษ์ของภิกขุก็คือ นะฮะ กิเลสทางตากิเลสทางหูกิเลสทางจมูกกิเลสทางลิ้นกิเลสทางกาย นั่นคือรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์นั่นคือปรปักษ์ของภิกขุ ที่ไม่มีธัมมะเป็นที่เกาะ ทิ้งกายานุปัสสนาสติปัฏฐานไปขนองนะ ขนองเห็นรูปสวยๆตีปีกหารูปสวยๆ ขนองได้ยินเสียงดนตรีปีกไปหารูปสวยๆเสร็จ เสร็จ มีฤทธิ์ก็หมดฤทธิ์ว่าไงครับ
ก็หมายถึงขันธ์ห้าอย่างเดิม
ไม่ใช่ขันธ์ห้ารูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์เพราะไม่มีสติมารู้กายอยู่ไม่มีสติมารู้ธัมมะอยู่ไม่รู้สติมารู้เวทนามีจิตอยู่ จึงเรียกว่ามีที่เกาะมีที่พึ่งขนองไหลไปตามรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์ จึงถูกเหยี่ยวจับได้ นะฮะ แม้เราท่านทั้งหลายเดี๋ยวจะกลับมาพูดอีกทีหนึ่งเอาเรื่องนี้ให้จบซะก่อนนะฮะ นะให้จบก่อนเอาเป็นว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้น ก็คือมีสติ มีสติ ตามรู้รูป มีความเพียร ตามรู้รูป มีสัมปชัญญะรู้ว่ามันเป็นรูปอยู่ ถ้าเรามีความเพียรมีสติมีสัมปชัญญะรู้ว่ามันเป็นรูปอยู่เขาเรียกว่ามีธัมมะเป็นเกาะกำบัง เป็นเกาะกำบังใครครับอวิชชาเข้าอาศัยไม่ได้ นะถ้าไม่มีสติไม่มีความเพียรไม่มีปัญญารู้อยู่ไปมีอารมณ์เป็นอย่างอื่นอยู่ ก็เรียกกันว่าไม่มีธัมมะเป็นเกาะเป็นที่กำบัง แต่กลับมีอธรรมเป็นที่เกาะเป็นที่กำบัง ย่อม พ้นจากมารไม่ได้ มารมีสองนะฮะ กิเลสมารกับมัจจุมารกิเลสมารกับมัจจุมารนี่แหละครับคือปรปักษ์ จำได้ไหมครับคราวก่อนผมพูดไว้ว่า ชีวิตเราเนี่ย มีมารตามอยู่ตลอดเวลา ขนาดพระอรหันต์นิพพานปุ๊บมารยังตามหาฝุ่นตลบเลย ไม่รู้ว่าพระองค์เนี่ย ขอโทษเถอะตายแล้ววิญญาณไปอยู่ที่ไหนตามหาวิญญาณนะครับ นั่นคือมารนะฮะ มารที่ตามหาพยามหาวิญญาณเนี่ยคือใครรู้ไหมครับ ปรมิมิตวัสวดีครับ เพราะเขาไม่ต้องการให้วิญญาณของผู้ตายเนี่ยไปเกิดที่อื่นครับ นั่นมารมีอยู่สองหนึ่งกิเลสมาร กับมัจจุมาร เราท่านทั้งหลายเนี่ย ไม่พ้นมาร แต่พระอรหันต์ทั้งหลายพ้นแล้วจากมารทั้งกิเลสมารและมัจจุมาร พอพระอรหันต์นิพพานปุ๊บฝุ่นตลบ พระอานนท์ถามพระเจ้า เกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะฝุ่นตลบไปหมด ดูก่อนอานนท์มารตามหาวิญญาณของลูกเราไม่เจอ ตามหาจนฝุ่นตลบก็ไม่เจอ เพราะมารไม่รู้ว่านิพพานคืออะไร ใครตายแล้วต้องตามหาวิญญาณนี้ไปเกิดที่ไหน นี่ครับ เพราะนั้นอรหันต์นิพพานไม่ใช่ตายนะฮะ อรหันต์นิพพานยันใครบอกว่า นิพพานมันก็เหมือนตายนั่นแหละผิดนะครับ มีการสอนกันว่าอรหันต์ก็เหมือนนิพพานนั่นแหละ ต่อไปตายก็เหมือนนิพพานนั่นแหละนิพพานก็เหมือนตายนั่นแหละไม่เหมือนกัน ตายเนี่ยคู่กับเกิด ตายปุ๊บต้องเกิดทันทีครับ เกิดปุ๊บรอวันตาย ช้ากว่ากันนิดเดียวนะฮะ เกิดปุ๊บไม่ได้ตายทันทีนะ เกิดปุ๊บไม่ได้ตายทันทีเกิดปุ๊บแล้วก็รอวันตาย อย่างเราท่านทั้งหลายเนี่ยเกิดแล้วนะฮะ รออะไรอยู่ ไม่ใช่ รอกลับบ้าน อะไรจริงหรือเปล่าครับ เอ้ารอหมดเวลาแล้วก็กลับบ้านอย่างเงี้ย ไม่เคยคิดเลยใช่ไหมว่าเราทุกคนเนี่ยรอรอวันตายอยู่นะใช่หรือเปล่า เออและความเป็นจริงคืออะไรครับ รอตาย รอตายแต่ความเป็นจริงอะรอตายไม่ใช่รอกลับบ้าน การที่อาจารย์มาเลิกบรรยายก็กลับบ้านแล้ว นั่นคือรออยู่ แต่ความเป็นจริงไม่ใช่ครับเพราะเกิดแล้วก็คือต้องตายแต่มันยังไม่ตายอ่ะ เกิดปุ๊บมันก็โตเอาโตเอาโตเอา โตทั่วถึงที่สุดแล้วก็แก่เอาแก่เอาแก่ไปไหนครับ ผมเคยเขียนเลขเขียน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 เส้นรุ้งไว้นะฮะเกิดแล้วก็ตีเส้นรุ้งไว้แล้วก็ย้อยลงแล้วก็เขียนต่อเต่าสระอายอยักษ์ไว้ เกิดแล้วก็ตาย ตายแล้วก็โยงต่อเกิดอีก ตายเดี๋ยวนั้นเกิดเดี๋ยวนั้นไม่ได้รอเลย แต่เกิดแล้วยังไม่ตายเดี๋ยวนั้นครับ นี่เอาแค่ในสายตาที่เรามองเห็นนะแต่ถ้าเรียนอภิธรรมเกิดเดี๋ยวนั้นก็ตายเดี๋ยวนั้นครับ เพราะจิตเกิดแล้วก็ดับ รูปเกิดแล้วก็ดับ แต่ที่เราเห็นมันยังอยู่เนี่ยเพราะไอ้ที่ดับพร้อมกับมีเกิดสืบต่อดับก็มีสืบเกิดต่อดับก็เกิดพร้อมกันจึงเหมือนว่ามันไม่ได้ดับ ดับก็เกิดพร้อมกันเหมือนกันไม่ดับครับ นี่ครับ ถ้าเราจุดธูป จุดธูปดอกเดียวนะฮะ แล้วไปแกว่งในที่มืดสิครับ แกว่งในที่มืดเอ้ยมันเป็นวงกลมได้นะ เพราะอะไรครับเพราะการหมดไปกับการมามันทันกัน มันก็เลยมองเห็นเป็นวงกลม การดับไปกับการกลับมาแทนเนี่ยมันทันกันครับ มันก็เลยเห็นเป็นวงกลม ถ้าอยู่ใกล้ๆโอ้ยมันก็จะไปประจบเห็นไหมครับ มันต่างกัน ฉันก็ให้เราได้เข้าใจว่าชีวิตเรา นะ ถ้าเอากันจริงๆอ่ะ เกิดเดี๋ยวนั้นก็ดับเดี๋ยวนั้นแหละ ตายเดี๋ยวนั้นก็เกิดเดี๋ยวนั้นแหละครับ แต่ว่าการเกิดกับการตายมันสืบเนื่องกันอยู่ภาษาธรรมเรียกว่ามีสันตติสืบต่อกันอยู่ เมื่อมีสันตติสืบต่อกันอยู่ก็เหมือนยังอยู่เงี้ย ไม่ใช่ครับ รูปเก่าดับไปรูปใหม่เกิดแทนรูปเก่าดับไปรูปใหม่เกิดแทนครับ จันจริงอยู่ เดี๋ยวกลับไปจุดเทียนก็ได้นี่ดับยังยังอยู่ เทียนดับตลอดเวลานะฮะ แต่ความดับไปก็เกิดขึ้นใหม่พร้อมกันครับ เราจะเห็นว่าเทียนไม่เห็นมันดับเนี่ยแต่รู้ไหมมันหมดไปลงไปเรื่อยๆครับ นั่นมีการดับไปแล้วก็สืบใหม่สืบต่อสืบต่อ อันนั้นเราจะเห็นว่าแสงเทียนตั้งอยู่ตลอดเวลาเปล่าครับ มันมีดับไปพร้อมกับเกิดใหม่ จึงมองเห็นว่ามันไม่ได้ดับนะมันยังอยู่นะ แต่จะเห็นได้ว่าไส้หมดไปไขหมดไปไส้หมดไปไขหมดไปเมื่อไส้หมดไปไขหมดไป แสงไฟก็ดับไปเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นสืบต่อกันไม่ขาดสายเช่นเดียวกันนะครับชุดเนี้ย ดับไปทุกวันทุกเวลาทุกนาทีนะครับ แต่มันเกิดขึ้นมาใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นหนึ่งกรรมสืบต่อกรรมเก่าหมดไปสืบต่อกรรมใหม่ นะฮะลูกเก่าหมดไปลูกใหม่สืบต่อ จิตเก่าหมดไปจิตใหม่เกิดต่ออุตุเก่าหมดไปอุตุใหม่เกิดต่อสมุฏฐานของชีวิตเรามีสี่กรรมจิตอุตุอาหาร ล้วนดับปุ๊บสืบต่อปรับปุ๊บสืบต่อครับ นี่ฮะ อ้าว ขยันเรียนอภิธรรมจึงจะรู้ความเป็นจริงตรงนี้นะครับ นะจึงจะรู้ความเป็นจริงตรงนี้ เอาเป็นว่าชีวิตเรา นะฮะมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ดังนั้นการตายกับ การตายกับนิพพานไม่เหมือนกัน นิพพานนี่ดับปุ๊บไม่มีสืบต่อครับ ไม่มีสืบต่อมารจึงหาไม่เจอ ดับปุ๊บไม่มีสืบต่อมารหาไม่เจอเลย หาฝุ่นตลบเลยมันไปหลบอยู่ที่ตรงไหน หาไม่เจอ นั่นคือนิพพานถ้าตายปุ๊บปฏิสนธิทันทีมารตายให้ไปเกิดที่โน่นแล้วเอาปล่อยมัน นะฮะ เพราะฉะนั้น ชีวิตเรามีมารอยู่สอง กิเลสมารกับมัจจุมาร มัจจุมารนี่ตามล่า นะฮะ ตามล่า อันนั้นเราท่านทั้งหลายก็มีมารตามล่าอยู่ บางคนมีภรรยาก็หาว่าภรรยาเป็นมารมึงก็เป็นมารกูนี่ <laughs> ภรรยาก็ว่าสามีมึงก็เป็นมารกู <laughs> ต่างคนต่างว่ากันเป็นมาร <laughs> แต่โดนพญามารตามล่าทั้งคู่นะไม่ต้องว่าใครเขาหรอกนะ ทุกคนมีมารประจำตัวอยู่แล้วนะ อาจารย์ก็ให้เราได้คลายใจนิบดับหมดไม่เหลือไม่มีการสืบต่อครับตายดับแล้วมีสิ่งเกิดสืบต่อมาอีกทีนึงนะครับดังชีวิตเราความเป็นจริงก็คือ <coughs> รอวันดับ ดับทำไมครับรอวันเกิดอีกเหมือนกัน เกิดแล้วต้องดับทันทีดับแล้วต้องเกิดทันทีครับอ้าวตกลง อ่ะตกลงเข้าใจเลยนะฮะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานครับ พระพุทธเจ้าตรัสต่อไปอีกครับว่าดูความภิกขุทั้งหลาย แต่ภิกขุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็น เวทนาในเวทนาอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ เวทนาเนี่ย <coughs> เป็นนามธรรม ทำหน้าที่ เสวยอารมณ์ ความปรากฏคือเป็นสุขเหลือเกิน เป็นทุกข์เหลือเกินหรือมันเฉยๆเวทนามีอยู่ที่ตรงไหนครับ มีทุกที่ เพราะมันเป็นขันธ์หนึ่งเว้นไม่ได้ นะ มันเป็นขันธ์หนึ่ง <coughs> เว้นไม่ได้ ฉะนั้นนั่งอยู่ก็มีเวทนาครับ จะต่างกันตรงที่ใครมีเวทนาเป็นสุข นั่นคือสุขเวทนาใครมีเวทนาเป็นทุกข์คือปวดเมื่อยอยู่ตลอดกลุ่นตลอดนั่นคือทุกขเวทนา จะว่าสุขก็ไม่ใช่จะทุกข์ก็ไม่ใช่นั่นเป็นอุเบกขาเวทนา ดังนั้นตามรู้สิครับ ใครเป็นสุข ใครเป็นทุกข์ใครเฉยๆตามรู้ ไม่ใช่เราเป็นสุขแน่ ไม่ใช่เราเป็นทุกข์แน่ไม่ใช่เราเฉยๆแน่ ความปรากฏเป็นทุกข์ในขณะนี้คือนามทุกขเวทนา นามทุกขเวทนาครับ จะว่านามเฉยๆไม่ได้ครับนามมันมีเยอะหลายอย่าง ต้องให้นามใดนามหนึ่งรู้ชัดลงไปว่าอ๋อนี่นามทุกขเวทนา นี่ครับ หรือเกิดทุกข์อยู่เกิดสุขอยู่อ๋อนี่นามสุขเวทนา ไม่มีเราฮะ โดยปกติถ้าเราไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติ ไม่รู้ว่าใคร มันสุข ไม่รู้ว่าใครเป็นทุกข์รู้อยู่ว่าเรารู้สึกว่าเป็นทุกข์ซะแล้วล่ะ เรารู้สึกว่ามีสุขซะแล้วเราเฉยๆเนี่ย นั่นก็คือไม่รู้ความเป็นจริง นั้นพระเจ้าจึงให้ตามรู้ความเป็นจริงซะว่าสุขนี้ก็คือนามสุขเวทนาไม่ใช่เรา หรือทุกข์นี้เป็นนามเป็นทุกข์ ชื่อว่านามทุกขเวทนาไม่ใช่เรา หรือเฉยๆนี้ก็นามอุเบกขาเวทนาไม่ใช่เราแล้วตามรู้อยู่นี่ครับ ตามรู้อยู่ ก็จะเห็นความเป็นจริงเอาอะไรไปตามรู้ครับ อาตาปี สัมปชาโนสติมา อาตาปีก็ตามรู้เวทนาที่กำลังปรากฏอยู่เรียกว่าปัจจุบันอารมณ์นะฮะ สัมปชัญญะก็ตามรู้ ว่านี่คือนามเวทนา ในอารมณ์ปัจจุบันนะฮะ สติก็ระลึกอยู่กับนามเวทนา ที่กำลังปรากฏอยู่ครับ ฉะนั้นอาตาปีสัมปชาโนสติมาเนี่ย เป็นผู้รู้ เวทนาเป็นผู้ถูกรู้ และความรู้สึกเป็นทุกข์ในขณะนี้ก็มีนามกับรูปหรือนามกับนาม อาตาปีสัมปชาโนนี่นามนะฮะสติมาอาตาปีสัมปชาโนสติมานี่ก็นามนะฮะ เรียกว่านามภายใน ส่วนเวทนาเป็นนามภายนอกนะฮะ ฉะนั้น เวลาเราเรียนในสติปัฏฐาน เราก็ต้อง เข้าถึงเหตุผล เพราะตำราบอกว่า กายภายในหมายถึงเรา กายภายนอกหมายถึงคนอื่น กายภายในด้วยกายภายนอกด้วยก็หมายถึงเราด้วยคนอื่นด้วยตำรานะฮะ นี่ผมยังเป็นทุกข์อย่างหนักๆเลยถ้าเกิดยกมหาสติปัฏฐานมาบรรยาย ผมจะถูกถล่มไปแค่ไหนยังไม่รู้เลย อาจจะเป็นคนนอกคอกเตรียมตั้งนิกายใหม่ก็ได้ เพราะไปตีความหมายในภาษาไทยที่เขาแปลบาลีมหาสติปัฏฐานผิดพลาดหมด ผมอยากให้เราท่านทั้งหลายเป็นคนตัดสินใจว่าผิดหรือถูก เช่นเดียวกันนะฮะพิจารณากับตามรู้ว่าใครผิดใครถูก เช่นเดียวกันนะครับในตำราสติปัฏฐาน กายภายในหมายถึงกายเรากายภายนอกหมายถึงกายผู้อื่น แต่โดยเหตุผลแล้วเนี่ย กายภายในหมายถึงอาตาปีสัมปชาโนสติมาครับ เป็นผู้รู้ กายภายนอกหมายถึงอารมณ์ผู้ถูกรู้ ฉะนั้นในขณะนี้ตามรู้เวทนาอยู่เข้าใจไหม กายภายในก็คืออาตาปีสัมปชาโนสติมาเป็นผู้รู้ ส่วนทุกขเวทนากำลังปรากฏนั่นคือเป็นกายภายนอก เป็นอารมณ์ครับ กายภายในหมายถึงผู้รู้
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณอารีสาธารานนท์รับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนากับศรัทธาของคุณอารีสาธารานนท์กันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดี ขอความมีปัญญา จงมาเกิดมีคุณสุชาดาอุตริ คุณปราณีสงเคราะห์ธรรม คุณศักดาเผือดงาม คุณบางอ่อนเต็มชื่น และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย